จ้ะวันนี้มาดูคำคมอีกแล้วนะคะ มาอยู่ที่สนาม วิ่งออกกำลังกายนะคะ เจอคำคมก็มาฝากนะคะคำคมเตือนตนนะคะ เตือนตนเองนี่แหละค่ะ เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำตัวให้คนชมว่าดี แค่รู้ว่าจิตสำนึกที่เรามีมันดีก็พอ โอเคไหมคะ ไม่จำเป็นต้องทำตัวให้คนชมว่าดี แค่รู้ว่าจิตสำนึกที่เรามีมันดีก็พอนะคะ ต่อเลยนะคะคำคมต่อไปนะคะ น้ำใสทำให้เห็นตัวปลา เงินและเวลาทำให้เห็นใจคน โอเคไหมคะ น้ำใสทำให้เห็นตัวปลา เงินและเวลาทำให้เห็นใจคนนะคะ ต่อคำคมอีกต่อไปเลยนะคะ รู้ไม่เท่าแต่เล่าไปทั่ว รู้ไม่ชัวร์แต่มั่วที่จะเล่า โอเคไหมคะ รู้ไม่เท่าแต่เล่าไปทั่ว รู้ไม่ชัวร์แต่มั่วที่จะเล่า โอเคไหมคะ มาดูคำคม ชุดต่อไปนะคะ เป็นคำคมเตือนตนนะคะคำคมเตือนตนเองนะคะ เขาบอกว่าอย่ารักใครแต่เพียงเงินทอง ให้รักข้าวรักของเข้ามาด้วย ตัวรอนะคะ กับตัวรอนะคะ อย่ารักใครแต่เพียงข้าว ของเงินทอง อย่ารักใครแค่เพียงเงินทอง ให้รักข้าวรักของเข้ามาด้วย โอเคไหมคะ คำคมต่อไปค่ะ เห็นเสือหลับอย่าเหยียบ เห็นคนเงียบอย่าหยาม คนเก่งเขาไม่พูดพล่าม คนดีงามเขาไม่ดูถูกคน โอเคไหมคะ อีกรอบนะคะ เห็นเสือหลับอย่าเหยียบ เห็นคนเงียบอย่าหยาม คนเก่งเขาไม่พูดพล่าม คนดีงามเขาไม่ดูถูกคนนะคะ คำคมต่อไปเลยค่ะ ไม่โกรธไม่เกลียด แต่รายละเอียดฉันจำไม่ลืมนะคะ ฉันไม่โกรธไม่เกลียด แต่รายละเอียดฉันจำไม่ลืมนะคะ ฟังเข้าหัวเลยค่ะ คำคมต่อไปค่ะ เราไม่ได้ขึ้นรถผิดสาย เราแค่ขี่ควายผิดตัว โอเคไหมคะ สุดยอดเลยคำคมนี้ เราไม่ได้ขึ้นรถ เราไม่ได้ขึ้นรถผิดสาย เราแค่ขี่ควายผิดตัวเท่านั้นเองค่ะ มาดูคำคมวันนี้นะคะคำคมเตือนใจตนเองนะคะคำคมชุดนี้มีบอกว่า ดีไม่พอต้องขออภัย แค่ผู้หญิงธรรมดาไง ไม่ใช่แม่ชีนะคะ ดีไม่พอต้องขออภัย แค่ผู้หญิงธรรมดาไง ไม่ใช่แม่ชีนะคะ ต่อไปค่ะ ดูคำคมต่อไปนะคะ วันไหนฉันรัก ฉันทัก ฉันง้อ วันไหนฉันท้อ ฉันพอ ฉันทิ้งนะคะ จะบอกให้ วันไหนฉันรัก ฉันทัก ฉันง้อ วันไหนฉันท้อ ฉันพอ และก็ฉันทิ้งนะคะ มาดูคำคมต่อไปค่ะ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เป็นนิรันดร์ เพราะทุกๆวันคือการเปลี่ยนแปลง โอเคไหมคะ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เป็นนิรันดร์ เพราะทุกๆวันคือการเปลี่ยนแปลงค่ะ มาดูคำคมชุดต่อไปนะคะ ฤดูฝนอาจทำให้เหงา แต่ถ้าไม่มีเงินในกระเป๋า เราจะเหงาทุกฤดู โอเคไหมคะ ฤดูฝนทำให้เราเหงาว้าเหวนะคะ ฤดูฝนอาจจะทำให้เราเหงา แต่ถ้าไม่มีเงินในกระเป๋า เราจะเหงาทุกฤดูค่ะ โอเคค่ะ คำคมเตือนตนนะคะ เตือนตนเองนี่แหละค่ะ ให้มีพลังในการเดินหน้าสู้ต่อไปนะคะ เอ่อ มาดูคำคมนะคะ คำคมนี้เขาบอกว่าจงนิ่งเพราะความจริงไม่ตะโกน โอเคไหมคะ จงนิ่งเพราะความจริงแล้วไม่ต้องตะโกนนะคะ จงนิ่งเพราะความจริงไม่ต้องตะโกนนะคะ คำคมต่อไปค่ะ ไม่มีชีวิตใครในโลกนี้ที่ไม่มีปัญหา ทุกๆคนต่างมีมุมที่น่าอิจฉาและน่าสงสารแตกต่างกันไป โอเคไหมคะ ไม่มีชีวิตใครในโลกนี้ที่ไม่มีปัญหา ทุกๆคนต่างมีมุมที่น่าอิจฉาและน่าสงสารแตกต่างกันไป โอเคนะคะ คำคมต่อไปค่ะ ใจคนไม่อาจเดา แต่ใจเราต้องเอาให้อยู่นะคะ ใจคนนี่ คนอื่นนี่ไม่อาจเดา แต่ใจเรานี่ต้องเอาให้อยู่นะคะ ต่อไปค่ะ คำคมชุดต่อไปนะคะ เพื่อนแท้ไม่มีคำว่าอิจฉา มิตรแท้จะเตือนคนต่อหน้า มิตรเทียมจะนินทาคุณลับหลัง โอเคนะคะ เป็นคำคมเตือนตนเลยค่ะ เพื่อนแท้ไม่มีคำว่าอิจฉา มิตรแท้จะเตือนคุณต่อหน้า มิตรเทียมจะนินทาคุณลับหลังนะคะ มาดูคำคม ต่อไปนะคะ คำคมเตือนตนค่ะ ให้พลังบวกแก่ตัวเองนะคะ ให้ก้าวสู้ต่อไปนะคะ คำชมเป็นเพียงแค่ลมปาก คำดูถูกต่างหากที่เป็นแรงผลักดันให้เรานะคะ คำชมเป็นเพียงแค่ลมปาก คำดูถูกต่างหากที่เป็นแรงผลักดันนะคะ ต่อไปค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าทางข้างหน้าจะไกลแค่ไหน แต่แค่รู้ว่า เส้นชัยไม่เคยอยู่ข้างหลัง โอเคไหมคะ เราไม่รู้หรอกว่าทางข้างหน้าจะอยู่ไกลแค่ไหน แต่แค่รู้ว่า เส้นชัยไม่ได้ไม่เคยอยู่ข้างหลังนะคะ โอเคค่ะ